อ่านะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาสร้าง repository นะครับ เพื่อที่จะสร้างเป็น เว็บเพจนะครับ เพื่อที่จะสร้างที่ฝากเว็บเพจของเรานะครับ เราก็ไปที่เครื่องหมายบวกข้างบนครับ ไปที่เครื่องหมายบวก แล้วก็กด new repository นะครับ ตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมได้ พิมพ์ผิดนิดนึงครับ ทีนี้อันแรกเลยนะครับ ที่เราจะตั้งเพื่อที่จะใส่ข้อมูลในโฟลเดอร์นี้ แล้วเวลาเราเรียกเราจะไม่ต้องเรียกชื่อยาวก็คือเราจะเรียกเป็นชื่อตัวนี้ตามด้วย github dot io นะครับ เราก็พิมพ์ ให้เป๊ะๆตามนี้เลยนะครับ ของผมผมพิมพ์ ตกตัว e ผมก็ต้องลบนะครับ ถ้าผมพิมพ์ตรงนี้ กับข้างหน้านี้ไม่เหมือนกัน เราก็จะต้องเรียกชื่อยาวเลยครับ ก็เป็น เป็นตัวนี้ github dot io แล้วก็ slash แล้วก็มา teacher abdul github dot io อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็ยาวนะครับ แต่ถ้าเราตั้งชื่อข้างหน้านี้ เป๊ะกับ ชื่อนี้เลย แต่ว่าเราสามารถตั้งได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เป๊ะกับ ด้านหน้านี้เลยก็เราสามารถใช้ เรียกใช้แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้เทคนิคการตั้งชื่อนะครับ แล้วก็ตรงนี้มีอะไรอีกไหม <coughs> ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็กด create นะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถสร้างไฟล์ใหม่ หรือว่าเราสามารถอัปโหลดไฟล์เข้ามาก็ได้นะครับ เมื่อเราได้โฟลเดอร์นี้ repository ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถอัปโหลดหรือว่า create new file ผมจะใช้ create new file นะครับ เพราะว่าผมมีโค้ดอยู่แล้ว ตรงนี้เราก็ตั้งค่านะครับ ให้เป็นไฟล์ index นะครับ เพื่อที่จะได้เรียกเวลาเราเรียก ยู อาร์ แอล ตัวนี้ นะครับ github dot io นะครับ เรา enter ปุ๊บก็จะเป็นการเรียกไฟล์ index ตรงนี้มานะครับ index dot html นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โค้ดในนี้เราก็ใส่โค้ดเว็บเพจของเราครับ ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็คัดลอกมานะครับ แต่ว่าของท่านมีอะไรก็ได้นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าท่านจะใส่โครงสร้างไปก่อนก็ได้ครับ เพื่อที่จะให้มีไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล ก่อนนะครับ เราจะไปสร้างหลังจากนี้เราจะไปสร้างให้เป็นเว็บเพจเนาะ ตรงนี้นะครับ ใส่เสร็จแล้วจริงๆ ท่านใส่โค้ดอะไรก็ได้ครับ ให้เป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล เนาะ เสร็จแล้วก็กด commit change นะครับ ก็กดตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดอีกทีครับ ปุ่มสีเขียวนะครับ commit change นะครับ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราได้ไฟล์ index มาเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถเรียก ยู อาร์ แอล ตัวนี้ได้นะครับ เราจะสามารถเรียกได้หลังจากที่เราตั้งค่านะครับ ก็ไปที่ setting นะครับ อยู่หน้านี้ อยู่หน้านี้ แล้วก็ไปที่ setting ครับ จากนั้นตรงนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับ ตรงนี้ให้กดเข้าไปที่เพจนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ลองเลื่อนลงไปด้านล่างนิดนึงนะครับ กดเลือกที่เพจนะครับ จากนั้นตรงนี้นะครับ ตรงที่ branch นะครับ ก็ให้เลือกเป็น main ปกติมันจะอยู่ที่ none หรือว่าที่ none หรือว่าที่ main ก็แล้วแต่นะครับ ให้เลือกเป็น main นะครับ และตรงนี้ก็เป็น root นะครับ ถ้ายังไม่บันทึกก็กด save ด้วยนะครับ แต่ว่าของผมอยู่เป็น main อยู่แล้ว แล้วก็ root อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ จากนั้นนะครับ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนแค่นี้เนาะ โอเคนะครับ เราก็แค่รอนะครับ แค่รอ รอให้ลิงก์โผล่มาตรงนี้นะครับ เราตั้งค่าเสร็จแล้ว เราลองกลับไปที่อื่นนะครับ หรือว่ารอสักประมาณ สองถึงสาม นาที แล้วก็เข้ามาดูใหม่นะครับ กดไปที่ setting แล้วก็กดไปที่ page อ่ะเมื่อลิงก์ปรากฏขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าเราสามารถใช้งานลิงก์นี้ได้แล้ว ก็คือเป็นลิงก์ตัวนี้เลย หรือว่าเราจะกดที่ visit site ก็ได้ครับ กดเข้าไปนะครับอ่าโค้ดที่ผมใส่ก็สามารถเรียกได้นะครับ หรือว่าในโฟลเดอร์นี้ใน repository ตัวนี้เราจะใส่ไฟล์ พี ดี เอฟ ใส่ไฟล์รูปภาพจะฝากเข้ามานะครับ ในนี้ก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ โดยที่ไปที่ไฟล์แล้วก็อัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์ก็สามารถกด choose your file หรือว่าเราจะลากมาวางมาปล่อยตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ สมมติว่าผมจะลากปล่อยเนาะ ผมสะดวกแบบวิธีการลากปล่อย ก็เอาทำให้เป็นตัวอย่างสักหนึ่งไฟล์นะครับสมมติว่าไฟล์รูปภาพอันนี้ผมจะนำไปวางใน repository ที่เราสร้างนะครับ สมมติว่าผมตั้งค่าเป็น image หนึ่ง โอเคครับ ผมก็ดึงแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาปล่อยในส่วนนี้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหม ชื่อ image หนึ่ง dot png โผล่ขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วเราก็กด commit change นะครับ ทีละหลาย ๆ ไฟล์ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องทีละหนึ่งไฟล์นะครับ ทีละหลาย ๆ ไฟล์ก็ได้ จะเห็นได้ว่า image หนึ่งของเราก็จะได้มาปรากฏอยู่ตรงนี้ แต่วิธีการเรียกตรงนี้เราก็ต้องเรียกเป็น ยู อาร์ แอล ตัวนี้เนาะ ก็คือ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ที่เราเปิดแล้วก็ slash ตามด้วยชื่อนะครับ ตามด้วยชื่อก็เป็น image หนึ่ง dot png แต่ว่ารูปภาพมันจะไฟล์มันจะอัปเดตช้านิดนึงนะครับในใน GitHub ไฟล์จะอัปเดตช้านิดนึงเราต้องรอนะครับ บางทีก็ต้องลอง refresh หลาย ๆ ครั้ง หรือว่ารอสักประมาณ สามถึงสี่ นาทีถึง ห้า นาทีอะไรประมาณนี้กว่าจะใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดของของ GitHub นะครับอ่าก็วิธีการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ